สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ นี่เลย Modern Resort ค่ะ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าแสนสดใสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ลองตามไปดูกันนะคะว่าที่นี่ของอาหารอร่อยตอนเช้าน่ากินขนาดไหนไปดูกันค่ะ และระหว่างที่เราไปดูกันนะคะ ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของรีสอร์ทที่นี่นะ นี่คือที่เราอยู่นะคะ คือห้อง เอ็ม ศูนย์ สอง ทางนี้นะคะ เอ็ม ศูนย์ สอง แล้วก็จอดรถอยู่นะคะ มีที่จอดรถให้โดยเฉพาะพิเศษหนึ่งคันเลยนะคะ จริงๆสองคันก็ได้มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะ <laughs> แล้วห้องก็สวยมาก modern จริงๆนะคะ เราไปดูกันนะคะ หิวมากอะ
นี่นี่ดูห้องนี้ห้องห้อง
อ๋ออันนี้คือใช่
สวยมาก
<laughs> ใช่ค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะทุกคนไปกินข้าวกัน อาหารเช้าก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงประมาณช่วงสิบโมงนะคะ มาเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตรงนี้นะคะ มีข้าวต้มนะคะ โอเคมากเลยนี่ อ๋อ นี่แล้วไม่ใช่แต่ข้าวต้มนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาแก้มือ นี่มีขนมปังค่ะ แล้วก็เป็นโซนปังปิ้ง กาแฟเครื่องดื่มนะคะ โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าราคาห้องกับที่พักนะคะ แล้วก็อาหารที่เตรียมไว้ตอนเช้าโอเคมาก ห้องละห้าร้อยบาท คุ้มค่ามากๆค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลย แล้วก็ไปดูภารกิจระหว่างวันกันค่ะเอาไปเลย ลูกค้าเนี่ยแน่นอน ทำรีวิวให้ดีๆเลย เพราะได้เห็นใครมารีวิวเขานะทุกคน
เป็นไงทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกที่นี่
โอเค ก็ดูรีวิวมาจากใน Facebook ค่ะ แล้วก็ตรงปกมาก ตรงปกมาก
อ่ะ ชอบตรงไหนมากที่สุด
ชอบทุกตรงเลยห้องเล็กกระทัดรัดดี แล้วก็ชอบน้องหงด้วยนี่
โอ้ดูน้อง
เตียงน่ารัก
อันนี้น้องหงนะครับผม
เตียงน่ารักมากเลย
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วห้องน้ำก็สะอาดมากเลย
ไหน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 ลองเข้าไปดูข้างในเลยว้าว ว้าวสุดยอดมาก
แล้วก็มีมุมแบบมีมุมสวยด้วย
ครับ
แบบแต่งหน้าแต่งตาไฟโอเคเลยค่ะ
อ่าชอบเลยตรงนี้ที่โปรดของสาว
ใช่ก็คือสามารถแต่งหน้าได้สดใส แล้วก็แสงไฟเป็นแสงไฟแบบไฟไฟขาวไฟจริงเนาะตรงปกแน่นอน
ๆอืม อืม
ใช่ ดีมากเลย
แล้วแล้วตรงนี้นะเขาทำแบบว่า modern มากเลยอะมินิมอลมากเลยอะ
ก็ตามชื่อเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันว่าวันพรุ่งนี้นะคะ อาหารเช้าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วติดตามกันค่ะ